นะท่านนะครับนะแต่สังคมฝ่ายปราบปรามนะก็ตลอดมิถุนายนทำบุญอะไร
ความรวยล้นลาภยศปรากฏการณ์ ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ข้าพเจ้าชื่นบานผุดผ่องพ้นของภัย ขอเดชะพระสังฆราชกำจัดโรคครับ กราบเรียนเชิญท่านนั่งที่เดิมนะครับ ชุดที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีครับการ และคุณนายน้อมนำมาถวายเป็นกองบุญทุนกฐิน ยินดีในสิ่งที่ไม่ดีมากันเถอะ นั้นอาจารย์ปัทมามือพี่เจี๊ยบนะครับหลายหลังเลยครับเสนาสนะ โดยที่สุดเมตตาบารมีหลวงพ่อเจ้าว่าสังฆังสรณัง
ตัง
ทีฆรตัง
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ น้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ซึ่งผ้ากฐินจีวร
กับของบริวารเหล่านี้
กับของบริวารเหล่านี้
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ธุอนุโมทา มิครับ
ต้องบอกวันที่ผ่านเพราะว่าองค์ทองรับประเคนไม่ได้
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องประเคนองค์ที่สอง
โอเคลูกที่สองมาเป็นต้นมา
ที่โยมบอกให้อยากจะประเคนเจ้ามันไม่ได้นะที ต้องประเคนรูปที่สอง อิดานิโกอาวุโส อิดังสปริวารังกฐินรูสังสังคัสสะ
ภะคะวะตา จากาตาจากนาตาจาตัมมัคคิยากุลติ
อธิยติยุติเยนะกัมเมนะอสุเปนะ
ต่อไปอาจารย์ปัทมาครับอาจารย์ปัทมาและครอบครัวเชิญครับมีการนะฮะเชิญเลยครับวันนี้สมบูรณ์แบบนะครับเป็นบุญบริบูรณ์เป็นบุญบริสุทธิ์จริงๆเอาละครับ
ที่ หาเย็บมัน เอ๊ะ ให้ของก่อน
ว่า ตานี่มีหางตาไหม มีเสียงมีหางเสียงนะครับอาจารย์ปัทมาดนตรีมีหางเครื่อง กระระหะโตสัมมาสุกูละ จีวรานิ สัปปริ
ยกไทยธรรมไปชุดหนึ่งเรียนเชิญญาติโยมท่านในอำเภอญาติโยมมา มา จะมา
ท่านใดนะครับจะถวายปัจจัยกับพยาบาลในหลวงพ่อเจ้าวาด
เรียนทานข้าว
นะครับสมทบในการ
จันโทปนรโสยถามณิโช ติโย วิวัชชันตุสัพพะ
ก็เป็นเชิญที่เป็นสารกับพี่การดาครับเข้าน้อมรับ
พัทยา นะเรียกว่าจัดนะครับนะจัดมานะถวายหลวงพ่อโดยเฉพาะนะครับ เป็นบุญเป็นเกียรติต่อ ที่